ฮัลโหลทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเองวันพีชกับไอพัดคนล่อ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเกม พีมัตเตอร์เชฟ มัตเตอร์แอมโบแลน
เมียวเมียว
วันนี้ผมจะมาทำอาหารกัน อย่างแรก ใส่โปรตีนลงไป อย่างที่สอง
พีทไปเล่นกัน
ใส่ โอเค ไอพัดขี้โง่ เอ้ย วันแน่ ผมเจอ ไอเฮียตูดหมึก สไปเดอร์แมน
คลิปแล้วเหรอ ไหนดูหน่อย สวัสดีครับฟู
ผี เนี่ยพี่ผมกำลังนั่งกินข้าวอยู่
อ๋อทีร้านอาหารนี้มันก็อร่อยเหมือนกันนะนี่นะ
เออใช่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  เออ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  มีผู้หน้าผี วันนี้เราจะมาเป็นมิสเตอร์เชฟที่แจกตัวผี กันนะครับ หนึ่งสอง
เฮ้นั่นร้านอาหารที่หรูหราที่สุดในเมือง คนที่เพลิดเพลินกับมื้ออาหารของเรา
แล้วมีตาแดง
นั่นคือหมีเท็ดดี้ที่ฉันชอบ
Restaurant Z is getting a prize as the most famous restaurant in the city.
ร้านอาหารที่ได้รับรางวัลเป็นร้านอาหารที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมือง
ได้ปิดตัวไปสอง
โอ้ยบ้าแล้ว ทำแฮมเบอร์เกอร์
ได้ปิดตัว
บ้าปิดตัวลงเปิด ปิดตัวเลยล่ะ
ลา ได้ปิดตัวลง หนึ่งสองศูนย์สองสอง เข้าใจบอ ลอยหายไปจากโลกนี้ ของเราว่าโดนผีหลอกตายห้องตายห้าโลด
พีชคุกกี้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 
คุกกี้
คุกกี้คุกกี้
นุ่น
คุกกี้คุกกี้
คุกกี้ โอ้ยคุกกี้อยู่แล้ว
ให้คุณลูกค้าดีครับคุกกี้
Thank you
Thank you
ยัด
คุณลูกค้าอะไรครับเอาคุกกี้อ๋อไม่ใช่พี่ได้ไอ้ไอ้นี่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 อันนี้อันนี้เบียร์มา บราวนี่บราวนี่เออบราวนี่ไปเอาบราวนี่ให้ลูกค้า
เมานี่ เมานี่อยู่ข้างบนเลยทำไมหน้าตายิ้มแย้มจัง พันหรอ
เออน่ากินเนาะ Thank you.
ลงไปข้างล่างกินยาครับไปกินยาก่อนอาหาร จะได้กินข้าวสองโมงแล้วครับ รีบพาลงไปข้างล่างค่ะ ไปกินข้าว
ผู้จัดการ
Oh my
ทำไมร้าน
กินข้าว
นี้ถึง
god, why is the
นะนะ
น่า น่ารังเกียจน่า
restaurant so disgusting?
รังเกียจ
Clean it right now and throw this teddy bear out.
กินข้าว กินยาแล้วก็กินข้าว
แม่หนูอาชีพอยู่
แม่ไม่รู้เดี๋ยวแม่เอากินข้าวไปกินยากินข้าว
แล้วโยนตุ๊กตาหมีนี้ออกไปทำความสะอาดแล้วโยนตุ๊กตาหมีนี้ออกไป
กิน ข้าวก่อนแล้วก็กินยา
พีทไปเราไปทำความสะอาดบ้านเขาเราเองไม่ใช่บ้านร้านอาหารเรา
มันมีค่ะ มันมีกินยาก่อนอาหารด้วย
ไม่ชอบหนูอาชีพแล้วอะปิดหน้าต่างให้เรียบร้อย
อะไรอยู่แก้วเออ
แม่
ทีมาทำความสะอาดเลย
แม่ครับเราหิวข้าวอะครับ
อะไรนะคะเออเดี๋ยวแม่เอาข้าวมา
กินยาก่อนอาหารกินข้าวก่อนยาวันนี้ผมไม่สบายยัดเลื่อนหนูเลื่อนกล้วยหนูเลื่อนกล้วย
เอาหมีเท็ดดี้ออกมาปิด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 
มีซิสเตอร์ที่น่าสงสาร
กดซอง
กดซองไปกดซอง
ซองตัวเลย
วันนี้ผมจะมาแม่เอ้ยข้างในมีอะไรเอ
เอาแฮมเบอ้
ย
ร์เกอร์ใจร่มอาหารฝีมือเราสิท่า
หิวข้าวหิวข้าวจ้าจ้า
เอาเป็นเอาตายอะลูกเธอ
ไอ้ควายอย่าว่าเลยเฮียตูดตูดตูดหมึกหมึกหมึกตูดตูดตูดหมึกหมึกอยู่นี่กินข้าวก่อนได้ไหมอ่ะ
มันต้องกินยาก่อนอาหาร
อืมอัดคลิปอยู่หิวข้าวข้าวข้าวเอาขี้แตกกับ แต่ก็ ยัง I am sorry. I am Pinglan. I am Toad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 . อ่า
เดี๋ยวกิน เดี๋ยวมันหก กินทีนิดเดี๋ยวแม่ป้อนเองกินกินกิน อ่ะกินเอ๊ะเดี๋ยวแม่จับเอง อืม อืมเคี้ยว
ส่งยังควายแซกยังควาย ยาหนูเล่นกล้วยอุ้ยยาหนูเล่นกล้วยอุ้ยยาหนูเล่นกล้วยหนูเล่นกล้วย เล่นกล้วย ผมนอนสลบไป
Oh my god, is that my teddy bear?
โอ้โหโอ้โห
I'm coming for you.
มอนสเตอร์ฉันมาเพื่อคุณ
There's a monster hanging around the city and killing the chefs in the restaurants.
อันนี้
เดี๋ยวแม่จับเอง
อันมียากี่อันนะคะ
อันนี้แค่นี้แหละอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่จับเอง
No no หนูมาช่วยหนูยาก่อน โอเค ได้
อะไร กินดิ อืมโอเคเอาจะได้กินนะ กินข้าวโอเคนะ
เฮลโล ไอ้ข่าวด่วนข่าวด่วนมาแก้ว คืออะไรอ่ะผีหลอกวิญญาณหลอน
ไม่คนทำให้หัว
อืมอืม
โอ้ยไม่ไม่
อะไรปะอะไรติดติด
ไม่ ไปแดก
โตโตตุ๊กตาบี เมียตุ๊กตามีหาย
ไปเหรอ เออจริงเนี่ย เอาอะไรมากระลองเหรอใช่ไหมคะ ไม่มีมากระลองมีแต่ปืน
<laughs> เอาปืนมาจากไหน
ก็ให้ก็มากินถือ
นะคะหนูอยากได้ปืน
ไม่ม้วนไม่ม้วนไม่ม้วน
ไม่เลยบ้าน ดูเอา
อ่ะไปส่งของก็มาส่ง ส่งแล้ว แหม อ่าอ่า เอ๊ เจอออกไหมน่ะสัตว์ประหลาดไม่สองตัว
ยันมาเลย
สาม สอง
ไม่หนึ่ง
น่ากลัวมาก จบแล้วนะคะ
มันกัด บายบายบาย